ข้อความส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะ สุขสันต์ปีใหม่จ้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ หมอเยจากจินฝูคลินิกนะครับ อ่ะ ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ก่อนวันส่งท้ายใหม่ก็คือจริงๆพรุ่งนี้แหละ เป็นวันสุดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ก็ขออยากจะอวยพรให้แฟนเพจทุกคน คนไข้ทุกคน หรือว่าใครก็แล้วแต่ทุกๆคนเนี่ย มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยราบรื่น อ่า และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมใส่แมส แล้วก็ปีเก่าแล้วอะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆ ความคิดเก่าๆ mindset ต่างๆที่มัน เอ่อ เดิมๆเนี่ยก็ปรับแล้วก็เริ่มใหม่เนาะ ก็คือ start new มันแค่กด กดรีโมทแค่เนี้ย แค่แค่เนี้ย new start start ใหม่ ทุกอย่างเริ่มใหม่หมด อ่ะ ก็อย่าลืม มีเวลาว่างก็แวะเข้ามาใช้บริการกันได้ ก็รอกันอยู่ทุกทั้งสองหมอเลยนะ ทั้งหมอเต้นแล้วก็หมอเย่นะครับ สวัสดีสวัสดีครับ